ถูกมาหลายๆงวดแต่ก่อนที่ว่าถูกเจ็ดแปดงวดนี่ฝันเห็นเลขในลักษณะนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ในลักษณะนี้แหละบางครั้งในลักษณะนี้บ้างแล้วเขามาบอกบ้างบางครั้งได้ยินเสียงคนตะโกนบอกลูกประมาณนี้ แต่ไม่เห็นรูปคนไม่เห็นหน้าตาคนได้ยินแต่เสียงนั่นแหละบางครั้งก็ไปดูเดินไปก็เห็นเลขเขาเขียนไว้นี่วางไว้บางครั้งก็เขียนยกป้ายให้ดูแต่ไม่เห็นคนเห็นแต่ป้ายเขายกให้ดูประมาณนั้น
อ๋อ ครับผม ครับ อืมถ้า ครับ อ๋อ ครับ ครับอาจารย์
ประมาณนั้นลูก
อาจารย์เคยได้ติดติดกันประมาณกี่งวดครับอาจารย์
แปดงวดติดลูก
โอ
ไม่เคยฝัน้ได้นะ
ครับ
ค่ะ
อืมก็คือปู่ท่านจะมาให้ในลักษณะนี้
ถูกต้องจ้ะมาให้ในลักษณะนี้ในนิมิตฝันส่วนมากให้ในนิมิตฝันมาประมาณนั้นลูกมาในแนวนี้
อืม ครับ ครับ เนาะแล้วก็งวดนี้
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
จ้าค
ั
ค่ะ
รับสวัสดีครับลูก
บสวัสดีอาจารย์สงัดนะครับ
อาจารย์นะคะ
จ้าลูกสวัสดีจ้ะน้องนิว
ผม ครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงอาสมของอาจารย์สงัดนะครับผม
จ้ะ
ก็เรียนก็จะผ่านมาทำพิธีกันกลางกลางตอนตอนเย็นเนาะตอนหัวค่ำใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะ ตอนหัวค่ำมันประมาณหกโมงแหละประมาณนั้นลูก
ครับ
ค่ะ
ครับก็ตอนแรกนะ แอดมินออกมานี่ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยแต่มาถึงในขณะทำพิธีปรากฏว่าฝนหยุด
ฝนหยุดนั่นแหละโปรยมานิดหนึ่งแล้วก็หยุดหายไปเลย
ครับ ครับ ตอนแรกได้ยินอาจารย์อาจารย์สงัดบอกว่าปู่ขอเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องก็ขอเวลาท่านนิดนึงอย่าเพิ่งฝนเลยนั่นประมาณนั้นขอท่าน
ครับ
เราฝนแล้วลูกจะขอโชคขอลาภไม่ได้ประมาณนั้น
ครับผมแล้วหลังจากนั้นก็แดดออกเลยฟ้านี่แจ้งเลย
ต้องฝาแจ้งเลย
อืมก็ เอฟ ซี นี่คือเห็นอยู่ครับเพราะว่าในขณะที่แอดมินกำลังไลฟ์สดเนี่ยฟ้านี่ครึ้มมากเลยครับอาจารย์
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็แดดออก ก็คือว่าทำพิธีได้อย่าง
ค่ะ
เนี่ย
ราบรื่นเนาะค่ะเนาะ
สบายเออราบรื่นเลย
ราบรื่นสบายไม่มีอุปสรรคขัดขวาง
อืมครับ ครับเหมือนปู่ท่านเนี่ยตั้งใจจริงๆนะครับว่าจะให้
ตั้งใจจริงจะเปิดให้ให้ เอฟ ซี เนาะ
ครับผมแล้วก็อาจารย์เมย์ทำพิธีได้มาเก้าหนึ่งตรงๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องจ้ะแล้วเก้าหนึ่งตรงๆนั่นแหละ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ ความฝันอาจารย์
ความฝันเนาะ
อืม
ความฝันอาจารย์ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ต่องวดที่อาจารย์ฝันว่ายังไงนะครับที่นิมิตตั้งแต่ต่องวด
ที่ฝันว่าเดินหาเลขนั้นนะหาเลขเราไปเจอสามตัวนั่นแหละ
ครับ
ก็บอกว่าอะไรนะ แปดเก้าสองนั่นแหละอืม
ครับแปดเก้าสองกับเก้าหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
อืม อืมจะหกหนึ่งจะนั่นแหละหกหนึ่ง
ครับอืมหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่งแหละแต่ใครรู้จะกลับก็ถูกนะลูกนะ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
เนาะแต่ว่าของอาจารย์สงัดนี่ก็คือลงคลิปไว้ตั้งแต่ต่องวด
จ้ะตั้งแต่ต่องวดต้นต้นงวดนั่นแหละจ้ะอืม
นะครับก็คือ ครับเพราะว่าหลังจากที่เลขออกไปปั๊บอาจารย์ก็ฝันเลย
อืม จ้ะ
อืม
เลขออกได้สองวันก็ฝันอืมอืม
ครับ ก็คือเดินเดินเดินไปเจอตัวเลขยังไงนะครับอาจารย์
เออไปเจอตัวเลขเหมือนเขาเขียนวางไว้น่ะเป็นเลขหลายหลายเลขเป็นร้อยเลขนะประมาณนั้นลูก
ครับ อ๋อ
แต่เขาจะให้เราเห็นเฉพาะเลขที่เขาต้องการให้เราเห็นนะลูกประมาณนั้น
ครับ อ๋อครับ แล้วอันที่ว่าอาจารย์ถูกมาหลายๆงวดแต่ก่อนที่ว่าถูกเจ็ดแปดงวดนี่ฝันเห็นเลขในลักษณะนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ในลักษณะนี้แหละบางครั้งในลักษณะนี้บ้างแล้วเขามาบอกบ้างบางครั้งได้ยินเสียงคนตะโกนบอกลูกประมาณนี้ แต่ไม่เห็นรูปคนไม่เห็นหน้าตาคนได้ยินแต่เสียงนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม ครับ อืมถ้า
บางครั้งก็ไปดูเดินไปก็เห็นเลขเขาเขียนไว้นี่วางไว้บางครั้งก็เขียนยกป้ายให้ดูแต่ไม่เห็นคนเห็นแต่ป้ายแล้วก็ยกให้ดูประมาณนั้น
ครับ อ๋อ ครับ ครับอาจารย์
ประมาณนั้นลูก
อาจารย์เคยได้ติดติดกันประมาณกี่งวดครับอาจารย์
แปดงวดติดลูก
อ๋อ
ไม่เคยฝันได้นะ
ครับ
ค่ะ
อืมก็คือปู่ท่านจะมาให้ในลักษณะนี้
ถูกต้องจ้ะมาให้ในลักษณะนี้ในนิมิตฝันส่วนมากให้ในนิมิตฝันมาประมาณนั้นลูกมาในแนวนี้
อืม ครับ ครับ
อืม
เนาะแล้วก็งวดนี้อาจารย์อาจารย์สงัดกับอาจารย์แม่เนี่ยตั้งใจจะนำองค์ย่า
ค่ะ
มาไว้ที่ตำหนักแห่งนี้นะครับผมก็คือใครที่มีโชคมีลาภกับอาจารย์สงัดหรือว่าอาจารย์แม่เนี่ยก็สามารถร่วมบุญกันได้เนาะเพราะว่าอาจารย์นี่ตั้งใจจะเอา
อืม จ้ะ อืม
องค์แม่เนี่ยมาไว้ตั้งใจนานหรือยังครับอาจารย์
ก็ตั้งใจแต่ตั้งแต่งวดที่แล้วนะลูกแต่งวดที่แล้วมันเคลื่อน
โอ
เลยไม่ได้นั่น้นะแล้วที่ว่าอะไรนะสามเก้าห้านั่นแหละ
ครับสามเก้าห้าออกสามเก้าสอง
อืม จ้ะนั่นแหละตั้งใจงวดนั้นแหละของวดนั้นแหละเรื่องของงวดนั้นถ้าได้ก็จะเอาองค์ย่ามานะแต่งวดนั้นมันเคลื่อนบางทีเราก็รู้ว่ามีคนมากินของไหว้ที่ปู่ท่านบอกว่าขอไว้นะสามวันนะอะไรประมาณนี้ทำให้เลขมันเคลื่อนประมาณนั้น
อืม ครับ ครับผม ครับ
งวดนั้นเราพลาดไปเนาะ
ครับ
แต่ก่อนนั้นสองงวดเราก็ถูกทั้งสองงวดเนาะอืม
อืมครับผม
สี่งวดเราถูกสามก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
ก็คืองวดนั้นนะมีการผิดพลาดเนาะ
ถูกต้องลูก
ครับผมตอนแรกปู่ท่านตั้งใจจะให้สามตัวตรงแล้วนะ
จ้ะ
ใช่
แต่ว่ามันพลิกล็อกคือมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมากินพวกผลไม้เข้าไป
อืม นั่นน่ะกินเครื่องเส้นเครื่องไหว้นั่นแหละ
นะครับ ครับผม
พอเริ่มออกมาเรียงแล้วเนาะสามเก้ามันมาสองเฉย
ครับผม อืมครับโอ้หวิดไปแต้มหนึ่งเนาะหวิด
ค่ะ
ไปแต้มเดียว
ไปตัวหนึ่งนะครับ
จ้ะ
หรือว่าใครอยากจะร่วมบุญก็ได้เนาะโทรมา
จ้ะ
อืม
ที่เบอร์อาจารย์ท้ายคลิปเลยนะคะ
อืม อืม เบอร์อาจารย์ก็ได้เบอร์อาจารย์เตียวก็ได้แม่เตียวก็ได้นั่นประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับผมเนาะแต่เมื่อคืนเนี่ยทำพิธีกันอยู่ไม่มีเสียงรบกวน
จ้ะ ไม่มีเสียงรบกวนหรอก
แล้วก็ไม่มีใครมากินผลไม้
ไม่มีจ้ะ
ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่
เมื่อวาน ปรับปรุงเพราะเราทำตอนค่ำแล้วไม่มี
ครับ
ค่ะ
ใครมาอืม
ครับ
นั่นแหละ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องเลย
จ้ะ
ค่ะ
นะครับ
เพราะสถานที่ของเราอยู่เปลี่ยวเลยไม่ค่อยมีใครกล้ามาหรอกดึกแล้ว
ครับ
มืดแล้วกลัว
ครับผมแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย ปู่ก็ไม่ได้ขอเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะ ไม่ได้คอยไว้ปู่บอกว่าไว้ก็ธรรมดา
ครับ
เมื่อคืนปู่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้บอกอะไรเลยไม่ได้ขอเครื่องเส้นไว้ไว้อืม
ครับ ครับ แต่ว่ารอบก่อนนี่ก็คือปู่ท่านขอไว้สามวัน
ถูกต้องจ้ะ
อืม
อันนั้นแต่ว่าเจตนาท่านจะให้สามตัวนั่นแหละถึงได้ขอสามวันแต่เรามันถือกันไม่ได้เองอืม
อ๋อ ครับ
อืม
อืมแส แสดงว่าปู่ท่านนี่ตั้งใจขอ ได้ ให้ จะให้ สาม ตัวเลย ก็เลยขอไว้ สาม วัน
ถูกต้องหรอก
นะครับ
อาจจะประมาณนั้นแต่เราถือกันไม่ได้เองหรอกประมาณนั้น
ครับผม
เราถือได้น่าจะได้สามตัวนะงวดนั้นนะ
อ
อืมื
ม ครับผม
เราไปเผลอไปไปประมาทกันเองหรอก
ครับผมเนาะ ก็ถือว่าเสียดายไป แต่ว่างวดหน้าก็ยังมี
งวดหน้าก็ยังมีนั่นไม่มีปัญหาหรอกนั่น
ครับ ครับ แต่งวด
เพราะมันไม่ได้จบครั้งเดียวใช่ไหม
ครับผมแต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าแก้ตัว
นั่นแหละ
ปู่ท่านนี่แก้ตัวให้แล้ว
ถูกต้อง จ้ะอืม
นะครับอาจารย์แม่ก็แก้ตัวให้แล้ว เก้าหนึ่ง ตรง ๆ เลย
เก้าหนึ่งตรงๆเลยนั่นแหละ
นะครับ แต่แอดมินก็ไม่ทันได้สังเกตนะว่าเลขที่อาจารย์แม่ขอเนี่ย มาตรงกับของอาจารย์สงัดตั้งแต่ต่องวดที่ท่านให้มานะครับ
จ้ะอืม
ค่ะ
อืม ครับ แล้วตอน ตอนนี้ปู่ยังมีของให้บูชาอีกไหมครับปู่
ก็ยังมีพวกสาลิกาพวกจี้สาลิกาอะไรนะลูกประมาณนั้นอืม
อ๋อ
อ่าจี้นะ
ก็คือเป็น เป็นของที่ปู่นี่ปลุกเสกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
พวกเสกเอาไว้เรียบร้อยลูก พวกสาลิกาพวกน้ำมันพวกนี้
อ๋อ
จี้สาลิกาประมาณนี้
ค่ะ
อ๋อ เป็นจี้
นั่นแหละ
อืม ครับ
เอาไปใส่ได้ลูก
อ๋อ ข้างในจะเป็นอะไรครับอาจารย์
เป็น ไม้ เขาเรียกว่าอะไรนะไม้รักประมาณนั้นแกะเป็นรูปสาลิกาประมาณนั้น
ครับ ครับ
เขาทำไปนำทำนองเสน่ห์พวกเมตตามหาเสน่ห์พวกอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เราลองใช้ไม้รักพวกอะไรประมาณนี้นั่นแหละเป็นเคล็ดของเขาลูกประมาณนั้น
ครับผม ครับ
นั่นแหละ
ก็คือสรรพคุณเป็นเมตตาเสน่หา
ถูกต้องเสน่หาสาลิกาการพูดการจาเจรจาไพเราะอ่อนหวานอะไรแบบนี้ใครฟังแล้วจะหลงในเสียงในเราพวกเราประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
พวกเราทำเขาเชื่อเราง่ายฟังเราง่ายอะไรประมาณนั้นนะลูก
อืม ครับ
ค่ะ
ลักษณะไปในแนวนี้
ผม ครับ
แล้วเรื่องค้าขายก็ได้ใช่ไหมคะ
ค้าขายได้หนึ่งค้าขายดีนักพวกสาลิกาเพราะการค้าขายมันต้องเจรจากับลูกค้าอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
ทำให้คนรักคนหลงติดร้านเราอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
ทำให้เขาเป็นลูกค้าประจำอะไรนี้ได้ลูกประมาณนั้น
ครับ ของอาจารย์นี่ไม่ใช่มีแค่ส
พวกธุรกิจการงานการเงิน
ครับผม
อืมนั่นแหละ
ก็คือของอาจารย์นี่ไม่ได้มีแค่สาลิกา ก็จะมีแบบสีปาก
อืมนั่นแหละสีปาก
แล้วก็
สีผึ้ง
เป็นสีผึ้งอืม
เออสีผึ้ง <chuckles> แล้วก็เป็น
สีผึ้งแล้วก็นี่
น้ำมัน
กุมารนั่นแหละกุมารน้ำมัน
ครับผม
มันมหาเสน่ห์ประมาณนั้นอาจารย์แล้วก็ สาลิกาที่เป็นเนื้อดิน อืม
อ๋อ ครับ
จ้ะ แล้วก็เสียนพ่อแก่
ครับ
ประมาณนั้นลูกมีสามสี่อย่างสี่ห้าชนิดห้าอย่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ทำ
ผม ครับ
ทำได้ทำอะไรมากมายเราทำแค่นั้นก็พอแล้วไปเรื่อยๆก่อนลูกนั่นแหละ
ครับ ครับ
ถ้าใครอยากเช่าบูชาเนาะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ท้ายคลิปได้เลยนะคะ
เออ ครับผมแล้วแอดมิน
นั่นแหละติดต่อเบื่ออาจารย์โดยตรงเลยก็ได้ถ่ายคลิป
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้อง น้องน้องนิวเขาจะใส่ไว้ให้นะน้องนิวพารวยอืม
ครับ ก็ติดต่อเรียกเบอร์โทรอาจารย์โดยตรงเลยนะครับก็คือว่าถือ
อืม
ถือว่าแอดมินว่าเป็นเรื่องดีเนาะ เพราะว่าหลังจากที่อาจารย์ปลุกเสกแล้ว
อืม
ไม่ว่าอาจารย์จะสวดมนต์หรือทำพิธีอะไร ของพิเศษก็ยังอยู่ในตำหนักตรงนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องจ้ะนั่นแหละ
มัน มัน มันยิ่งแต่อันนี้ขึ้นไป
เพิ่มอานุภาพขึ้นไปอีก
ครับผม ยิ่งแต่
เพิ่มความขลังเพิ่มอานุภาพไปอีก
ครับผม มันยิ่งแต่เสริม เสริมขึ้นไปอย่างงี้เนาะ
เสริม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 อาจจะมีเสริมความขลังเสริมอะไรไปอีกไปในตัวลูกประมาณนั้น
ครับ ครับผม
ว่าเราทำพิธีเกือบทุกวันทุกวันแหละเกือบไม่ขาดเลยหรอกยกเว้นวันพระอย่างเดียวมันก็สวดทุกวันแหละประมาณนั้น
อ๋อ ครับ
มันก็เข้าเพิ่ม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 ไปทุกวันที่เราทำพิธีหรอก
อืม ครับผม
อืม
ก็คือว่ายิ่งอยู่นานยิ่งดียิ่งขลัง
ถูกต้องจ้ะ
ค่ะ
อืม
มันกับคนทั่วไปบางคนเขาก็เออเอาของเดินเข้าร่วมพิธีบวงสรวงพิธีไหว้อะไรประมาณนี้
ครับ
ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความขลังไปในตัวเพิ่มบารมีไปในตัวประมาณนี้หรอกลักษณะนี้นะจ๊ะอืม
อืม ครับ ครับผม แล้วสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เนี่ย ที่มาบูชาของดีกับอาจารย์ไปเนี่ย เห็นผลหลายท่านไหมครับอาจารย์?
ก็เห็นผลหลายท่านนะลูกก็หลายคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เมืองนอกเมืองนาอะไรเขาก็ได้เหมือนกันในประเทศไทยก็มีนั่นแหละ
อ๋อครับ
ต่างจังหวัดต่างอำเภอ
ครับ
คนจะได้ดีเยอะลูกเยอะ อืม
อ๋อ เนาะ คนที่ได้ดีก็คือบูชานี่ไปสาลิกาไป
จ้ะ อืม
บูชาน้ำมันไป
จ้ะ
นะครับ บูชาของจากที่อาจารย์ ที่อาจารย์ท่านปลุกเสกเอาไว้เนี่ย
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ
จ้ะอืม
เห็นพี่โบ๊ท
หรือบางคนก็มาลงนะเสริมดวงเปิดโชคเปิดลาภนะพวกประมาณนั้น
อืม ครับ
เอาก็ได้เยอะบางคนก็มาลงก็มีโชคสองสามงวดติดกันสามงวดติดกันก็มีนะสี่งวดติดกันก็มีนะ
อื
ประมาณนั้นลูก
มครับครับผม
เพราะดวงเขาเปิด
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้มาจากอำเภอกระสังก็มาลงปุ๊บได้เลยสองร้อยคูณสองร้อย
อ๋อ อื
อืม
ม ครับ
อืม
วันวันเลขออกเลยใช่ไหมคะ?
มา นั่นมาวันเลขออกมาเมื่อกี้น่ะอืม
อ๋อ
อืม
มาก่อนเลขออกประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย
ครับอ๋อก็คือโทรหาอาจารย์กิ๊งเลยใช่ไหมครับ?
อืม นั่นแหละ ประมาณนั้นลูก
อืม ครับ
ก็คือเสริมเสร็จปุ๊บ
จมเสร็จปุ๊บซิว
มีโชคปั๊บเลย
มือปั๊บเลยนะประ
เออ
<chuckles>
มาณทันใจเลยลูก
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา
ขึ้นดวงดวงภาษาของเขานั่นแหละ
ครับผม
ดวงเขาดีตลอดแล้วคนนั้น
ครับ
เมื่อก่อนเขาถูกเป็นแสนเป็นล้านก็บอกว่าเขาเขามีองค์พญานาคมาอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
อื
เขาคนทั่วไปไม่ได้เลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นร่างทรงอะไรเลยเขามาอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น
ม อ๋อครับผม
แต่ก็เขาสร้างศาลพญานาคอะไรใหญ่มากของเขา
ครับ แล้วก็ถือ
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะหน่อยนะ
ครับ อืม ก็มีหลายท่านเหมือนกัน ไม่ใช่มีแค่ลูกศิษย์ท่านนี้เนาะ
ถูกต้องจากนั้นแหละ
อาจารย์เนาะ ครับ มีหลายท่านเหมือนกัน
มีหลายคนหลายท่านว่านั่นที่อาจารย์เคยบอกไปแล้วมีแถวสระแก้วแถวปราจีนแถวนั้น แถวโคราช
ครับ
แถวสุรินทร์ประมาณหรือ แถวกรุงเทพก็มีนะลูกนะ
อืมครับ
ภูเก็ตก็มีนั่นแหละหลายหลายคนอยู่นั่นแหละ
ครับผม ครับ
คนที่ภูเก็ตก็บอกว่าไม่เคยมีคนเข้าร้านแล้วก็เจิมซื้อเช่าน้ำมันนี่แหละไปให้ไปเจิมหน้าร้านแล้วก็ปิดทองมันก็บอกอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่มีคนเข้าร้านเป็นอาทิตย์นะลูกร้านนวดไม่มีคนเข้ามันเป็นไปได้ไงร้านอื่นข้างๆคนเข้าเต็มนะลูกประมาณนั้น
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วคนเริ่มเข้าแล้วทยอยเข้าเรื่อยๆเหมือนกันลูก
อ๋อ ครับผม
นั่นแหละ
คือหลังจากได้น้ำมันของอาจารย์ไปก็ การงานเรื่องทาง การงานทางอาชีพนี้ก็ดีขึ้น
ถูกต้องจ้ะ
ค่ะ
อืม ครับ แล้วทีนี้เรื่องเกี่ยวกับ หญ้า ที่จะเอาหญ้ามาไว้เนี่ย อาจารย์พอจะทราบไหมครับว่าราคามันอยู่ประมาณเท่าไรครับ?
ราคามันที่อาจารย์เช่าองค์ปู่มาก็เก้าพันห้าลูกไม่แพงหรอกประมาณนั้นแหละอืม
อ๋อ ครับ เนาะ ก็เผื่อท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภ แต่ว่าถึงไม่มี
อืม
ถึงจะไม่มีโชคไม่มีลาภก็สามารถร่วมได้
อืม นั่นแหละใครอยากร่วมอนุโมทนาก็ร่วมได้นะลูกนะอืมประมาณนั้น
นะครับ ครับผมถึงจะมีหรือไม่มีก็ร่วมได้นะครับ
อืม
ก็เป็นบุญวาสนา
สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเป็นบุญวาสนาสร้างบุญสร้างบุญด้วยกัน
ครับผม คิดว่าถ้าได้ในงวดต่อ ๆ ไปอีก ปู่กับย่าท่านก็จะต้องให้ตอบแทนมาเป็นอย่างแน่นอน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อืม
ท่านก็ต้องตอบแทนลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วผมข้อนี้
ครับ
เมื่อเราขอเมื่อท่านมาอยู่ท่านก็ต้องให้ลูกหลานคืนแหละ
ครับ
มันประมาณนั้นแหละท่านไม่เอาของลูกหลานฟรีหรอก
ครับผม
อืม
เนาะ สุด น น นอกจากเราจะไปทำอะไรที่ผิดคำสั่งของท่าน
ถูกต้องลงนั่นแหละประมาณนั้นแหละท่านที่ไม่ให้ท่านที่จะปิดกั้นเรา
อย่างงี้ ครับผม
ประมาณนั้น นี่แต่ว่าท่านยังเปิดให้เราอยู่เพราะเราขอแล้วมันได้ยังได้อยู่แต่ว่าท่านยังไม่ปิด
ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้นลูก
ครับผม
อืม
เนาะ ก็สำหรับแนวทางของอาจารย์สงัดกับอาจารย์แม่วันนี้แอดมินมาแสดงความดีใจกับอาจารย์
อืม
ค่ะ
จ้ะ
นะครับ เพราะว่าเลขอาจารย์นี่ก็เข้าตรงๆเหมือนกัน หกหนึ่งเก้า
จ้ะ
ใช่
หนึ่ง เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นสอง
จ้ะ
ตัวล่างด้วย
อืมเอาจะดูตอนนั้นเขาบอกว่าจะให้ประมาณหกงวดประมาณนั้นแล้วมันได้มาแล้วถูกไปสี่งวดแต่เราถูกสามเนาะ
อ๋อ อ๋อครับ
อืมก็เลยอีกประมาณสักสองมั้งน่าจะเขาให้ประมาณนั้น
อ๋อ จะเหลือประมาณสองถึงสามงวด
ประมาณสองสามงวดเนาะ
จ้ะมันประมาณนั้น
อืมครับ
แต่ว่าขอสัก สาม ตัวสักงวด สองงวดเนาะค่ะ
อืม
เออครับ
เนาะ
อ้าว
คงจะได้เลย
<chuckles>
ครับ
น่าจะเป็นท้ายๆน่าจะให้หรืออาจจะงวดหน้าก็ได้มั้งประมาณนั้นจากความรู้สึกของเรานะอืม
อืมครับ ครับผม แสดงว่าที่เหลือที่เห็น สองถึงสาม งวดอาจจะเป็นเลข สาม ตัว
อืม
อืมนั่นแหละ
นะครับ เพราะว่าท่านทำท่าจะให้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว
ค่ะ
ถูกต้องลูกแต่มันยังไม่เข้าสักทีนั่นแหละ
เออ ครับผม
มันมีข้อผิดพลาดบ่อยนะลูก
ครับผม
นั่นแหละ จะพยายามทำไม่ให้ผิดพลาดนะเวลาเรามาขอโชคขอลาภท่านประมาณนั้นขอแนวทางท่านก็พยายามจะไม่ให้ผิดพลาดนะให้เพื่อให้ได้
ครับ
เอฟ ซี ได้ ลูกศิษย์ลูกหานะให้มันได้ปลดหนี้ปลดสินกันนั่นแหละทุกคนได้รวยๆกันทุกคนนั่นแหละประมาณนั้น
ครับ ครับ ครับผม
อยากให้รวยกันทุกคนแหละให้มีโชคมีลาภกันทุกคน
ครับ ครับผม
อืม
เนาะ ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนี่กดรอ กดพิมพ์รอเนาะแล้ว
อ่ะรอ
ค่ะ
ก็กดติดตามแนวทางของอาจารย์สงัดกับอาจารย์แม่นะครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าอาจารย์ฝันดี
เนาะ
เดี๋ยวเราจะตามให้ทันทีเลยนะคะ
อืม
อืม
ครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับของที่อยากจะบูชาเนาะ ให้ติดต่อหาอาจารย์โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมเนาะ
จ้ะ อืม
ก็สอบถามราคากันนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ ขอบคุณ
จ้ะจ้า
ค่ะขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
ค่
ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้าโชคดีโชคดีลูกจ้า
ะ
สาธุครับ
สาธุนะคะ
นะครับ อันนี้เป็นแนวทางหลักฐานเก่าของอาจารย์สงัดนะครับ เก้าหนึ่ง เนาะ นะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับ ก็ฝันนะ อาจารย์ฝันนี่เดินไปเห็นเลขนะครับ ก็คือฝันในลักษณะนี้อาจารย์เคยถูกติดกันถึงแปดงวดเลยนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับผมเนาะ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ